DLIT Classroom ห้องเรียนแห่งคุณภาพ ห้องเรียนจากครูต้นแบบของโรงเรียนชั้นนำ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อัดแน่นด้วยความรู้จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง ห้า วิชา วิชาสังคมศึกษา
ทวีปยุโรปนะครับจะเป็นทวีปที่อยู่ในซีกโลกเหนือทั้งหมดนะถ้าใครดูแผนที่นะจะรู้ว่านะ
ภาษาไทย
หลักของคำบาลีสันสกฤตไม่มีนะคะ เข้าสู่หลักของคำบาลีก็คือว่า จะมีตัวสะกด
คณิตศาสตร์
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยย้ายตัวไหนก่อน ย้ายห้าตัวที่คูณกับ x หรือย้ายลบห้าก่อน อ่าต้องย้ายลบห้าไปก่อนนะคะ ข้างนี้สามคูณสิบก็จะได้
วิทยาศาสตร์
สองนี่กลุ่ม ไอน์สไตน์นะครับกลุ่มไอน์สไตน์ไอน์สไตน์เป็นอะไร นักวิทยาศาสตร์เหมือนกันถูกไหมครับอ้าวกลุ่มสามแล้วกลุ่มสามนะกลุ่มที่
และภาษาอังกฤษ
เอ่อ if clause เนี่ยมันมี สี่ ประเภทนะฮะ แต่เราจะไม่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะ เราจะนับตั้งแต่ ศูนย์นะ ประเภทที่ ศูนย์นะ zero conditional
ถ่ายทอดการจัดการเรียนรู้ในหัวข้อที่ยากเพื่อช่วยเหลือครูในห้องเรียนปลายทาง ห้องเรียนแห่งคุณภาพ DLIT Classroom เปิดเรียนพร้อมกันแล้ววันนี้